พบกับนุ่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะนุ่นก็มารีวิวนะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยนะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็คันนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าได้มีการปรับราคาลงมานะคะ จากราคาเต็มนะคะที่ตั้งขายก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ปรับตัวราคาล่าสุดนะคะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นุ่นก็จะพาเดินดูรอบๆตัวรถนะคะ แล้วก็ออปชั่นภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ มาเริ่มกันในส่วนของกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัว Altis นะคะ ตัวโฉม Minor Change ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Altis อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นโครเมียม สาม เส้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ลบในส่วนของโครเมียมของเขานะคะ เรียวยาวตั้งแต่ด้านซ้ายจรดด้านขวาเลยนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ ก็ได้ชุดโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟให้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ อ่า นี่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าคันนี้นะเป็น Altis นะคะ ปี สิบสี่ สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะคะ สีเดิมๆแบบนี้นะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ต่อมาดูในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ สี่สิบ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้ยางกู๊ดเยียร์นะ สภาพยางนี่คือบอกเลยว่าดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีตั้งแต่เปลี่ยนมานะคะ ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ สภาพคือดีมากเลยนะ นี่ให้ดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะ ไม่ได้มีการถอดไปแต่อย่างใดเลยนะ ในส่วนของด้านแก้มตัวรถนะคะ ก็จะมีติดในตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็น Duo วี วี ที ไอ นั่นเองนะ ที่บ่งบอกเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ต่อมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ อ่า ต่อมาดูในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกกันบ้างนะคะ ก็ มือเปิดประตูนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีการตกแต่งเส้นโครเมียมนะคะ ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นทั้งสี่บานเลยนะคะ อันต่อมานุ่นให้ดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งไฟท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งในชุดโคมไฟของเขานะคะ ก็จะมีทั้งไฟถอยและไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ คือแค่ดูด้านหลังนะ นุ่นบอกเลยว่าเห็นแล้วก็คือรู้เลยว่าเป็น Altis นะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนั่นเองนะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักของเขานะคะ ทำจากวัสดุโครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ให้เห็นเห็นเด่นๆนะคะ แล้วก็รุ่นของเขานะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ และรุ่นย่อยของเขาก็คือ หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มีในส่วนของตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านท้ายเรียบร้อยนะ อ่ะ ต่อมานุ่นก็จะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ จะต้องเปิดจากภายในตัวรถนะคะ ก็คันนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระภายในนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของสัมภาระได้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็ก หรือว่าสัมภาระเยอะๆ ชอบเดินทางไกลๆนะคะ อัลติสคันนี้ก็คือจะตอบโจทย์เลยนะคะ ด้วยกับด้วยกับบอดี้ภายในของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ อ่ะ และคันนี้นะคะไม่ได้มีการติดตั้งแก๊สมาแต่อย่างใดนะคะ รถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น เชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะ เป็นระบบเดียวนั่นเอง และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือและแม่แรงนะคะ เตรียมไว้ให้ก่อนปล่อยรถอย่างแน่นอนนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนั่นเองนี่นะคะ ในส่วนของทางมะพร้าวด้านซ้ายนะคะ รอยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ รอยทางมะพร้าวด้านขวาเช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ นี่ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่าน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยขยับไขมาอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งแปลว่าด้านท้ายนะคะ ไม่ได้มีการถอดฝากระโปรงท้ายมานะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงแบบนี้นะคะ แปลว่าสภาพซีลยางด้านท้ายยังดีอยู่นะคะ อ่ะ ให้ดูกันต่อในส่วนของยางนะคะ ขอบยางด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ โอ้โห นุ่นจะบอกว่า คือรถ Altis ที่เรานำมาขายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าไม่มีรถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลย และไม่มีการติดแก๊สอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเรามาดูภายในกันนะคะ ซึ่งก็เริ่มจากประตูก่อนเนาะ ซึ่งในส่วนของแผงประตูนะคะ เขาก็จะคุมโทนสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีเบจและเมทัลลิกสีเทานะ นี่นะคะ มือเปิดประตูได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง นะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำแล้วก็ใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ ต่อมาดูภายในตัวรถกันหน่อยนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่า ก็อันนี้นะคะจะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะ มีที่พับหูกระจกนะคะ แล้วก็หูกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ตัวที่ปรับทิศทางรัศมีการมองเห็นของผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ นี่นะคะ ก็ในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นด้วยมือนะคะ มีในส่วนของช่องจ่ายไฟนะคะ แล้วก็เกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองใบนั่นเองนะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เบาะสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนฉีกขาดหรือว่าช้ำแต่อย่างใดนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้างนะคะ นี่ ของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะทำมาสำหรับผู้โดยสารด้านหลังสามคนโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่มีแผ่นยางรองเท้าพื้นที่วางเท้าเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ พื้นที่ภายในเพดานเหนือศีรษะนะคะ เหลือเยอะจริงๆนะคะ อัลติสนี่เป็นรถที่บอดี้ภายในกว้างมากนะคะ คือด้วยกับช่วงล่างที่นิ่มๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันต่อนะคะ นะแล้วก็มาดูเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะ และในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ในเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ สามารถตรวจสอบได้จากหมายเลขเครื่องยนต์และหมายเลขตัวถังนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ เดิมๆจากโรงงานจากศูนย์ผลิตกันเลยนะคะ อ่ะในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ เดิมๆเลยไม่มีรอยขยับในอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มซ้ายนะ ยาวลงมาจนถึงคานเลย อันนี้จะเป็น ในส่วนของนี่คานฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็น สาม อาร์ รอยเม็ดอาร์ตในส่วนของตรงคานนี่อยู่ครบนะคะ แต้มสีทุกอย่างที่มาจากโรงงานอยู่ครบเช่นเดียวกัน คานหน้าเดิมตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนคานมาแต่อย่างใดเลยนะ นี่รอยแต้มสีอยู่ครบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะในส่วนของเบ้าโชว์อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยมีรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะ อ่ะในส่วนของคานด้านขวานะคะ นี่เขาจะมี สาม อาร์ แบบนี้นะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะคะนี่ เห็นไหมคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพยังดีอยู่นะคะ คือแบบใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยห้อยหรือว่ากิฟติดไม่อยู่นะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์สีต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะฝากระโปรงไม่ได้เปิดแปลว่าด้านหน้าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาขายตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากปกติราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่านุ่นจะมารีวิวรถคันไหนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ